สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ The Best Friend Tarot 56 กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะมาทำในหัวข้อ เขาคิดอย่างไรกับคุณตอนนี้นะคะ แหมเปิดไพ่มาเห็นไพ่สองถ้วยแม่หมอก็ไม่อยากอ่านละล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ก็ดีใจด้วยละค่ะ โอเค เรามาดูคำทำนายจากไพ่เลยดีกว่าเนาะ ตอนนี้ค่ะเขามีบางอย่างที่ต้องการจะมอบให้กับคุณนะคะ เป็นของมีค่าเล็กๆน้อยๆที่เขาอยากจะมอบให้คุณเขาน่าจะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ รอแต่จะไปมอบให้คุณละ แล้วก็ตัวเขาเองอะค่ะอยากจะไปเฉลิมฉลองกับคุณนะ อาจจะไปเที่ยวอาจจะไปทานข้าวไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากใช้เวลาอยู่กับคุณเพียงลำพัง2ต่อ2แล้วเขาก็อยากบอกว่าเขารักคุณนะคะ แล้วเขาก็อยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณมากนะคะ ตัวเขาเองเขาต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขามีการคิด แล้วก็ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ให้ไปอีกในระดับหนึ่งอะค่ะ อาจจะมีการถึงขั้นวางแผน อาจจะเป็น ครอบครัวหรือว่าเรื่องอนาคตกับคุณเลยได้ทีเดียวนะคะ เพราะว่าได้ไพ่7เหรียญ แล้วก็มีไพ่2ถ้วย The Hangman เนาะ นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณกันซิตอนนี้เขาจะบอกว่าอะไรบ้าง เขาบอกว่าอยากไปหาอยากไปเจอมากๆเลย เห็นไหมคะ ก็ใช่นะสิเขามีของขวัญอยากจะมอบให้คุณนี่ใช่ไหม เวลาไม่มีเธออยู่ใกล้เหงามากเลย อยากกอดนั่น เห็นปะล่ะ ทั้งรักทั้งคิดถึงเนาะ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะ ยิ้มนะคะ แล้วก็นอนได้นอนหลับฝันดีมีความสุขกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการรับชมทุกๆการรับฟังนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณมากๆเลย วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้ว